สองดาราฮอตค่ายดัง ยันไม่ได้คบกัน ดับฝันคนแทบทั้งประเทศ อีกหนึ่งคู่จิ้นดังที่ถูกจับตามองขยับความสัมพันธ์มีโมเมนต์ฟินๆให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ ระหว่างมาร์คภาคิน และน้ำตาลทิพนารี ซึ่งบางโมเมนต์ก็น่ารักและก็ทำให้คิดไปไกล จนเริ่มเอ๊ะ เป็นแฟนกันจริงๆหรือเปล่านะ ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้เปิดใจผ่านสื่อบอกว่าไม่ได้เป็น สาวน้ำตาลบอกว่าหนูเชื่อว่าทุกๆคนคงมีหนึ่งคน สถานะไม่ใช่แฟน แต่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจซึ่งสถานะเราเป็นแบบนั้นคือความสบายใจของกันและกัน เป็นเพื่อนคอยเตือนสติ ให้ความสนุกกินข้าวด้วยกัน support กัน ดีใจมากๆที่ทุกคนชื่นชอบจับจิ้น แต่ยืนยันจริงๆว่าเราเป็นเพื่อนกัน ถ้าอายุ สี่สิบ แล้วไม่มีใครจริงๆ คบกันได้ไหม มาร์คบอกว่าฉันได้ น้ำตาลบอกว่าขอคิดดูก่อนได้ไหม เดี๋ยวค่อยว่ากัน